ค่ะก็มาในช่วงสุดท้ายเช่นเคยค่ะ เราจะพูดคุยกับคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะคุณสนธิยานคะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุพลคุณจิตติ
ครับ
ค่ะ
เมื่อวานก็เป็นข่าวใหญ่โตนะครับออกไปทั่วโลกสำหรับการรายงานข่าวของ สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับ
ค่ะ
ครับ
ประเด็นก็อยู่ที่เรื่องคนเสื้อแดงนะครับว่า มีอยู่ถึง1 ใน 3นะครับของหมู่บ้านคนยากคนจนในอีสาน ซึ่ง หลังจากที่ข่าวสารแพร่ออกไป ก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นเป็นใหญ่โตนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่า กระแสเสื้อแดงนะครับแพร่เต็มอีสานครับ ผมคิดว่า ข้อมูลที่รอยเตอร์รายงานนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องยอมรับว่ามีการจัดตั้งหมู่บ้านคนเสื้อแดงขึ้นจริง ในเขตพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่รอยเตอร์จะต้องสนใจนะครับและสิ่งที่ผมเชื่อพี่น้องประชาชนท่านผู้ชมโดยทั่วไปควรจะได้รับรู้เนี่ยนะครับ ในข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ใช่มากหรือเป็นไปอย่างที่รอยเตอร์พูดนะครับ เหตุผลที่เป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าหมู่บ้านเสื้อแดงที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นภายใต้การจัดการนะครับของกลุ่มบุคคลเพื่อที่จะสร้างสัญลักษณ์ ใช้ในการเคลื่อนไหวต่อนะครับ
อือฮึ
หมู่บ้านเป็นหมู่บ้านเรานึกสภาพความจริงแบบนี้ครับว่า บางบ้านนะครับบางครอบครัวเป็นบางครอบครัวแม้แต่ในกรุงเทพมหานครก็มีบ้านเดียวกันนะครับมีพี่น้องมีความคิดเห็นทางการเมืองที่แตกต่างกัน ไม่ใช่เหมือนกันไปทั้งบ้านทั้งหมดยังมีเลยพ่ออย่างหนึ่งลูกไปอีกอย่างพี่อย่างหนึ่งน้องอย่าง
ครับ
นี้ก็กลับมาคิดตามความเป็น เพราะไปเป็นหมู่บ้านในหมู่บ้านที่มีองค์คาพยพที่ใหญ่กว่าครอบครัวครอบครัว คิดว่าจะมีคนนะครับเห็นด้วยกับสิ่งที่ ไปปักธงหรือประกาศป้ายเป็นหมู่บ้านคนเสื้อแดง ผมว่าอันนี้เป็นสิ่งที่สื่อสารมวลชนนะทุกสำนักนะครับ สามารถที่จะเข้าไปสำรวจได้ ว่าคำว่าหมู่บ้านคนเสื้อแดงคนทั้ง 100% เป็นคนเสื้อแดงหรือเปล่าไม่ใช่
อืม
นะครับ
ครับ
อาจจะมีผู้นำ กำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรก็ว่ากันไป ที่เนี่ยไอ้คนไม่มากแล้วเนี่ยนะครับยังมีประเด็นต่อไปอีกว่า และ จำนวนหลัก นะครับ มันเป็นจำนวนคนส่วนมากในหมู่บ้านหรือคนส่วนน้อย นะครับรายงานข่าว มาจากไหนรายงานข่าวก็คือคนที่ ร้องเข้ามานะครับในรายการล้อมมงกุฎของสำนักข่าวทีนิวเนี่ยนะครับ
ครับ
บอกเขาอึดอัดทันที นะครับมาปักป้ายเป็นหมู่บ้านคนเสื้อแดงคนส่วนใหญ่
อืม
ไม่เห็นด้วย นะครับแต่พูดไม่ได้เพราะเจอกับลักษณะวาจาความก้าวร้าวที่เกิดขึ้นจึงไม่สามารถที่จะ กล้าพูดกล้าไปถกไปเถียงกล้าไปแย้งนะครับ
ครับ
ก็กลายมาประเด็นขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในแง่มุมข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับผมเรียนแบบนี้ว่า สื่อ ต่างประเทศเนี่ยนะครับ เวลารายงานเนี่ยอย่าไปคิดนะครับว่าไม่มีเรื่องของประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องอย่าไปคิดมีความมักง่ายไม่ใช่หมายความว่าฝรั่งทำอะไรแล้วเนี่ย
อืม
<coughs> จะถูกไปทั้งหมดนะครับการรายงานข่าวครั้งนี้นะครับเรียกว่าเป็นการรายงานข่าวที่มักง่าย ขาดการลงไปติดตามข้อเท็จจริงนะครับและถ้าลงไปตามข้อเท็จจริงลงไปคุยกับชาวบ้านก็จะได้เห็นภาพว่า ภาพที่แท้จริงเนี่ย คืออะไร
อืม
นะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับสุทธิยานครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก็ออกมาชี้แจงเอาไว้เน้นย้ำเอาไว้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ดีกว่าว่า
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยในรายการของสถานีทีนิวทีวีเนี่ยมันมีพี่น้องจากหมู่บ้านอย่างเนี้ยเขาโทรเข้ามาบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่นะไปรายงานข่าวว่าทั้งหมู่บ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้านคนเสื้อแดงเนี่ยยังมีคนอื่นอีกเป็นจำนวนมากที่เขาเห็นต่างกันซึ่งคุณสุทธิยานก็พยายามที่จะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ให้คุณผู้ชมเนี่ยมีหลักคิดง่ายๆก็คือว่าเอาเฉพาะแค่ในบ้านหลังหนึ่ง บ้านที่เรามีครอบครัวอยู่เนี่ยพ่อบางครั้งคิดอย่างหนึ่ง
ค่ะ อืม
แม่คิดอย่างหนึ่งลูกคิดอย่างหนึ่งแต่นี่เป็นองค์กรใหญ่หรือว่าเป็นสัดส่วนใหญ่ของสังคมอย่างหมู่บ้านซึ่งมีคนเป็นร้อยเป็นพันมาอาศัยอยู่ร่วมกันแล้วจู่ๆไปบอกว่าเป็นหมู่บ้านคนเสื้อแดงถามเขาหรือยังถามคนในหมู่บ้านทั้งหมดทั้งมวลแล้วหรือยังว่าเขาจะให้เป็นหมู่บ้านเสื้อแดงหรือไม่อย่างไรหมู่บ้านมันก็มีชื่อตามราชการบ้านหนองหูลิงอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจะมาบอกว่าเป็นคนเสื้อแดงทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเราต้องให้เกียรติหรือว่าให้สิทธิและเสรีภาพคนอื่นๆที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ยอย่างเต็มขั้นตามที่เขาเป็นคนไทยด้วยนะครับนี่ก็เป็นข้อเท็จจริงที่มีกันออกมาเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณสุริยานก็สรุปว่ามักง่ายเกินไปสำหรับรอยเตอร์ในการนำเสนอข่าวแบบเหมารวมแบบนี้นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือทีนิวเปิดประเด็นนะครับประจำวันนี้เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ